รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะสัปดาห์นี้นะคะยิปจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษจากกสทช.ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารและจัดการเลขหมายโทรคมนาคมท่านผอ.จิตสถาศรีประเสริฐสุขวันนี้ค่ะท่านจะมามอบเรื่องราวน่ารู้ที่สำคัญอยู่ณเวลานี้นะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนอย่างไรตามอีฟไปพบกับท่านกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารและจัดการเลขหมายโทรคมนาคมท่านผอ.จิตสถาศรีประเสริฐสุขแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
คะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.คะตอนนี้เนี่ยเรามีการพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนซิมวันนี้ค่ะเลยอยากให้ท่านผอ.ได้มาเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการลงทะเบียนซิมคะ
ค่ะ ก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องนี้จริงๆก็เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานมานะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้การใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ของประเทศไทยเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากนะคะ ด้วยความที่ว่าเรามีประชากรของประเทศเราประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านคน แต่มีการใช้งานเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่มากถึง หนึ่งร้อย ล้านคนนะคะ แล้วก็ในจำนวน หนึ่งร้อย ล้านคนนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือจะมีระบบที่เราเรียกว่ารายเดือน แล้วก็เป็นระบบที่เราเรียกว่าเติมเงินนะคะ
เติมเงิน
แล้วก็ระบบเติมเงินนี้มีมากถึง เก้าสิบ ล้านเลขหมาย แล้วเราก็พบปัญหาว่าใน เก้าสิบ ล้านเลขหมายนี้เนี่ยเป็นเลขหมายที่ไม่มีการลงทะเบียนมาก่อนเลยนะคะมันส่งผลทำให้เกิดปัญหามากมายในสังคมไทยนะคะ ปัญหาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ คือส่วนแรกก็คือในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการให้บริการหรือการแสดงสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเลขหมาย เมื่อเราไม่มีการแสดงสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเลขหมายเนี่ย เวลาเราไปเรียกร้องในการใช้บริการอย่างเช่น มีการคิดค่าบริการผิด หรือมีการที่เราอยากจะเลิกบริการแล้วก็อยากจะขอเงินคืนเนี่ย การทำอย่างนี้ก็เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าเราไม่เคยมีการแจ้งความประสงค์ใดๆเลยว่าเราเป็นเจ้าของเลขหมายนะคะ ทำให้ผู้ใช้บริการก็มีการเสียสิทธิ์สำหรับปัญหาด้านอื่นๆก็เป็นเรื่องของด้าน สังคมและความมั่นคงของประเทศนะคะที่ผ่านมาก็จะมีการพบว่าเนี่ยได้มีการนำเอาเลขหมายเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งนะคะในการที่ไปก่อความวุ่นวายในสังคมเช่นในการต้มตุ๋นหลอกลวงนะคะแล้วก็ซื้อขายยาเสพติดหรือแม้แต่กระทั่งที่เราเห็นข่าวที่น่าสะพรึงกลัวอยู่มากนะคะอย่างเช่นนำโทรศัพท์เคลื่อนที่มีซิมการ์ดตรงนี้ไปขู่วางระเบิดแล้วก็มีการวางระเบิดเกิดขึ้นจริงอย่างที่เราพบเห็นในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
สำนักงานกสทช.นะคะโดยกสทช.เองก็เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะได้เคยมีความพยายามที่จะให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายเนี่ยจัดเก็บข้อมูลผู้ใช้บริการให้ครบถ้วนแต่ว่าเรามีปัญหาอุปสรรคค่ะเพราะว่าสภาพการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่บ้านเราเนี่ยเวลาเขาซื้อขายซิมกันในอยู่ในตลาดเนี่ยก็จะมีการกระจายซิมออกไปในทุกท้องที่เราไม่ได้ขายซิมเฉพาะในร้านใหญ่ๆที่ช็อปในตามห้างซึ่งจะควบคุมง่ายนะคะแต่ว่าจะมีการขายไปตามร้านค้าปลีกย่อยที่เป็นตามตลาดก็มีเราบางทีเราก็จะพบเห็นดังนั้นเนี่ยในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยเขาเข้ามาลงทะเบียนเขาก็ไม่มีความมั่นใจละว่าเอ๊ะแล้วเขาจะให้สำเนาบัตรประชาชนหรือว่าแจ้งชื่อของเรากับใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ ไว้ใจได้ไหม
เขาเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำในขณะเดียวกันผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยก็ไปสั่งการกับตัวแทนจำหน่ายค่อนข้างยากเพราะว่ากระจายไปอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยในปีที่ผ่านมาเองเมื่อมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานกสทช.เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเครื่องมือหนึ่งจะพบเห็นกันในที่ทั่วไปเราเรียก ว่าแอปพลิเคชันสองแชะซึ่งเป็นเครื่องมือที่มาสำหรับการแก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะนะคะก็ทำงานในระบบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วไปได้นั่นก็หมายถึงว่าตัวแทนจำหน่ายซิมตรงนี้ก็สามารถที่จะนำแอปพลิเคชันไปใช้ดีได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนขายก็จะมีการใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประกอบกับประชาชนก็จะเกิดความมั่นใจอ๋อว่าแอปพลิเคชันอันนี้ออกโดยสำนักงานกสทช.เองก็จะเกิดความมั่นใจในในการที่ไปลงทะเบียนตรงนี้นะคะแล้วก็ในปีนี้นี่เองเนี่ยทางสำนักงานกสทช.มองเห็นว่าเรามีการปรับพฤติกรรมผู้บริโภคมาแล้วระดับหนึ่งนะคะให้เขาเห็นเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ผู้ขายซิมก็เริ่มมีการนำแอปพลิเคชันนี้ไปใช้ก็เลยเพิ่มมาตรการที่เข้มแข็งขึ้นก็เลยมีการประกาศไปแล้วนะคะว่าภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ถ้าเกิดว่าไม่ลงทะเบียนเนี่ยก็จะเกิดการใช้งานซิมนั้นไม่ได้ก็คือว่าโทรออกไม่ได้นะคะแล้วก็เราสามารถรับสายได้เท่านั้นเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ในเรื่องนี้เองเราก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคณะรัฐมนตรีก็เลยเห็นความสำคัญของการดำเนินงานตรงนี้ก็ได้มีมติเห็นชอบแผนการดำเนินงานของเรานะคะแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมมือกับทางสำนักงานกสทช.เพื่อให้งานนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็แก้ไขปัญหาสังคมร่วมกันค่ะ
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะและสถานการณ์การลงทะเบียนซิมตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะท่านผอ
ก็จากที่เราเริ่มทำตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
การลงทะเบียนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นก็ สามพัน สี่พัน ต่อวันแต่ว่าหลังจากที่เรามีคำสั่งสำนักงานออกไปอย่างที่เรียนเมื่อกี้แล้วก็มติครม.ได้ให้ความเห็นชอบเนี่ยการลงทะเบียนก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด
อืม ค่ะ
ทั้งหมด เก้าสิบ ล้านเลขหมายนะคะตอนนี้ลงทะเบียนไปถึงประมาณ ห้าสิบ ล้านเลขหมายแล้วนะคะใช่เกินครึ่งแล้วแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยเราคาดว่าในเดือนสามสิบเอ็ดในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้นะคะซึ่งเป็นวันที่เรากำหนดสิ้นสุดเนี่ยเราคาดว่าจะมีคนมาลงทะเบียนได้ประมาณ
เกินครึ่งแล้ว ค่ะ
หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะท่านผอ.ก็ได้บอกไปแล้วค่ะถึงความสำคัญในการลงทะเบียนซิมยังไงช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆนะคะจากท่านผอ.มาฝากกันช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สำนักงานกสทช ขอแนะนำท่านที่กำลังซื้อซิมแบบเติมเงินใหม่ ให้ขอลงทะเบียนทันทีเมื่อซื้อซิม เพื่อไม่ต้องเสียเวลากลับมาลงทะเบียนอีก และการลงทะเบียนซิมเป็นการดำเนินการที่ไม่มีค่าใช้จ่าย หากถูกเรียกเก็บค่าบริการในการดำเนินการ ขอให้แจ้งเรื่องมาที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานกสทช หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อที่สำนักงานกสทช จะได้ดำเนินการกับผู้ที่เรียกเก็บค่าบริการดังกล่าว คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช
อ่า
สวัสดีครับ
ชิมิว ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนี่
ครับ
นี่นั่งอ่านอะไรอ่ะ
อ่านหนังสือเรื่องเกษตรกรรมนะครับ
โอ้ นี่อ่านหนังสือภาษาไทยออกด้วยเหรอ
เป้าผมดูรูปอย่างเดียวนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับอ่านได้ครับคุณ
เออ แต่ ลุงเอาหนังสือเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวมาให้ ในเนี้ย น่าจะมีข้อมูลอ่ะที่ ชิมิวอยากจะได้
เอาแล้วคุณลุงแต่งตัวแบบนี้กำลังจะไปไหนครับ
อ๋อลุงก็ว่าจะไปดูนาหน่อยเนี่ย เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไป
อ๋อผมขอไปด้วยได้ไหมครับ
ได้
หล่อไหมครับ ที่คุณลุงบอกว่าปัญหาดินเสื่อมโทรมเป็นปัญหาหลักของทุกภาคในประเทศไทยอ่ะ แล้วแบบนี้เกษตรกรเขาจะแก้ไขยังไงบ้างครับคุณลุง
โชคดีนะ ที่เรามีในหลวงพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ทำการวิจัยศึกษาโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกในร่องน้ำและก็คันดินซึ่งหญ้าแฝกเนี่ยก็เป็นเหมือนกำแพงที่ป้องกันดินตามธรรมชาตินอกจากนี้แล้วเนี่ยรากของหญ้าแฝกยังมีส่วนช่วยในการดูดซับสารเคมีจากการทำการเกษตรอีกด้วยนะ
โอ้โหหญ้าแบบนี้มีประโยชน์เยอะมากนะครับ แล้ว หญ้าหญ้าแฝกมันปลูกยากไหมครับคุณลุง
ไม่ยากเลยเพราะพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงมีพระราชดำริให้ใช้หญ้าแฝกในการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินซึ่งก็ได้ผ่านการศึกษาวิจัยมาแล้วขึ้นง่ายแล้วก็ปลูกได้ทุกที่เลย
ก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไป
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะยังคงอยู่กับอีฟและท่านผอ.จิตสถานนั่นเองค่ะต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วนะคะท่านผอ.ได้ให้คำแนะนำไปแล้วค่ะว่าการลงทะเบียนซิมนั้นมีความสำคัญอย่างไรมาช่วงนี้นะคะหลายๆท่านอุ้ยยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมเลยค่ะท่านผอ.คะ แล้วเราจะไปลงทะเบียนซิมได้ที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็ทางสำนักงานกสทชนะคะก็มีความมุ่งมั่นในเรื่องนี้ก็เลยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเราได้พยายามที่จะบอกให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยขยายจุดรับลงทะเบียนให้มากที่สุดเท่าที่ที่จะเป็นไปได้โดยปัจจุบันในแง่ของแอปพลิเคชันสองแชร์นี่เองเนี่ย
ค่ะ
มีให้บริการอยู่ ห้าหมื่น จุดทั่วประเทศนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการทำความร่วมมือกับทางร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเพื่อที่จะเป็นจุดรับลงทะเบียนทั้งซิมเก่าแล้วก็ซิมใหม่นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีการให้บริการอยู่ แปดพัน สาขาทั่วประเทศนะคะแล้วก็ในเดือนที่ผ่านมานั่นเองสืบเนื่องจากมติครม.ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะก็เราก็ได้ทำความร่วมมือกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในการที่จะเพิ่มจุดการรับลงทะเบียนซิมนะคะณที่ว่าการอำเภอและณที่ว่าการตำบลนะคะทั่วประเทศรวม สองพันสี่ร้อย จุดแต่ว่าในลักษณะของกรมการปกครองนั่นเองเนี่ยเป็นการรับลงทะเบียนของซิมเก่านะคะดังนั้นที่ไหนที่ว่าการอำเภอหรือที่ว่าการตำบลใดที่ให้บริการงานทะเบียนนะคะหรือรับทำบัตรประชาชนนั่นเอง
ค่ะ
ทางประชาชนก็สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ขอให้มีการลงทะเบียนซิมได้นะคะรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณกว่า หกหมื่น จุดทั่วประเทศค่ะ
โอ้โหก็มีเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจริงๆไหมคะแล้วขั้นตอนยุ่งยากไหมคะในการลงทะเบียนซิม
ค่ะ ก็จริงๆจะเรียกว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะแต่ว่าจะขออธิบายออกเป็นสองรูปแบบก็คือว่าในกรณีซิมใหม่เนี่ยปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อซิมในตลาดปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดไม่ลงทะเบียนซิมนั้นจะเปิดใช้งานไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ทางสำนักงานกสทชเองเนี่ยต้องการแก้ปัญหาเก่าก็ยังเราก็ยังทำอยู่ในขณะที่ปัญหาใหม่เราก็พยายามจะปิดแล้วก็ป้องกันดังนั้นเนี่ยระบบที่เราทำเนี่ยก็คือว่าถ้าซิมใหม่ที่เราไปซื้อไม่ยังไม่มีการลงทะเบียนจะเปิดใช้งานไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
การลงทะเบียนซิมใหม่ก็ง่ายๆเวลาเราเข้าไปที่ร้านไม่ว่าจะเป็นร้านตามผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่เขามีการขายโทรศัพท์หรือเราเห็นว่าขายกันในตู้กระจกเนี่ยค่ะเราซื้อซิมแล้วก็ขอลงทะเบียนกับเขาได้เลยอันนี้ก็สะดวกหรือว่าถ้าไปซื้อซิมที่ร้านเซเว่นก็ซื้อซิมแล้วก็ลงทะเบียนกับทางร้านเซเว่นได้เลยเมื่อลงปุ๊บเราก็จะใช้งานได้ทันทีโดยจะอาจจะมี
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เนี่ยยืนยันกลับมาว่าเราสามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะคะ
ลงทะเบียนซิมแล้ว
แล้วก็การลงทะเบียนซิมใหม่ก็ง่ายก็เช่นกันก็คือแค่นำบัตรประชาชนแล้วเขาก็ในลักษณะที่เป็นสองแชะเขาก็จะถ่ายภาพบัตรประชาชนเราแล้วก็ มีการถ่ายภาพตัวเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราเข้าไปเท่านั้นก็เสร็จสิ้นนะคะสำหรับเรื่องของลงซิมเก่าซิมเก่าเนี่ยบางท่านเนี่ยที่ใช้งานอยู่อาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราเคยลงทะเบียนมาแล้วในอดีตหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่าจำไม่ได้หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะทำให้เรานะคะแต่ว่าเราก็จำไม่ได้นะคะบางทีลูกลูกหลานก็ทำให้มีวิธีวิธีการเช็คสถานะนะคะก็คือกดทางผู้ชมที่บ้านสามารถที่จะกดรหัสนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะลองตรวจสถานะดูใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วตรวจสอบไปพร้อมๆกันเลยว่าลงทะเบียนซิมแล้วหรือยังเบอร์ของคุณ
ก็คือ ค่ะ ใช่ค่ะเพียงแค่กดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะคะถ้าท่านเป็นระบบที่เป็นรายเดือนนะคะมันก็จะขึ้นมาว่าท่านเป็นระบบรายเดือนอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะเพราะท่านลงทะเบียนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าท่านเป็นระบบเติมเงินยังไม่ลงทะเบียนเขาก็จะขึ้นมาว่าท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วพร้อมกันนั้นก็จะมีการส่งรหัสโค้ดตัวหนึ่งกลับมาเป็นโค้ดหกตัวนะคะ
ค่ะ อืม
เพื่อที่ท่านนำโค้ดตรงนี้ไปลงทะเบียนจุดประสงค์ที่สำนักงานกสทช.ต้องการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยเพราะเพราะว่าเราคิดว่าเราอยากจะคำนึงถึงการปกป้องรักษาเหมือนข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
ของผู้ใช้บริการนะคะว่าบางทีเราไปตามร้านเล็กๆที่เขารับลงทะเบียนแต่เราไม่อยากที่จะไปบอกเบอร์โทรศัพท์เรากับเขานะคะดังนั้นเราก็เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็เมื่อกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกแล้วพอมีโค้ดเนี่ยกลับมาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเราเราก็ยื่นให้เขาเพื่อไปใช้เป็นรหัสในการลงทะเบียนเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วอะค่ะ
อื มเราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเบอร์กับเขาก็ได้
ใช่ค่ะ
แค่มีโค้ดที่ส่งกลับมานะคะบอกเบอร์อีกสักครั้งค่ะท่านผอค่ะ
เอ่อกดนะคะดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะท่านก็จะได้รับ message เป็นการกดครั้งนี้ไม่ว่าจะกดกี่ครั้งก็ฟรีนะคะ
อ๋อไม่เสียค่า
ดังนั้นนี่ตรวจสอบได้ตลอดเวลาแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยโดยปกติก็จะมี
บริการ
เอส เอ็ม เอส เนี่ยตอบกลับมาว่าท่านได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือไม่ก็อีกอีกสักระยะหนึ่งผ่านไปก็ลองกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็โทรออกสถานะท่านจากที่มันเคยแจ้งมาว่ายังไม่เคยลงทะเบียนก็จะเปลี่ยนเป็นว่าท่านได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะหรือถ้าเราไปตามร้านอย่างเงี้ยค่ะจะมีการเรียกเก็บค่าบริการในการลงทะเบียนไหมคะท่านผอ
ค่ะ ทีนี้เราสำนักงานกสทช.เนี่ยอยากที่จะให้ ทางผู้ใช้บริการนะคะลองสนับสนุนไปในช่องทางที่ให้บริการฟรีเพราะว่าในลักษณะในแอปพลิเคชันที่เราจัดทำให้ในทุกช่องทางเนี่ยเป็นการให้บริการฟรีถ้าเกิดว่า
อืม
ท่าน เห็นช่องทางไหนมีการเรียกเก็บเงิน
ค่ะ
อันนี้นี่สำนักงานกสทช.ก็อยากจะสนับสนุนให้มีการโทรมาแจ้งนะคะที่ call center หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะคะแจ้งเบาะแสมาที่เราได้แล้วทางเราก็จะมีการไปตรวจสอบค่ะ
อ๋อจริงๆฟรีทุกช่องทางนะคุณผู้ชมค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมดูช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเราหลังจบรายการรีบไปลงทะเบียนซิมกันเลยนะคะแต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทะเบียนซิมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าท่านผอ.ยังจะมีอะไรมาฝากกันนั้นเรากลับมาติดตามกันได้ช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
ฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สวัสดีค่ะ ทางสำนักงานกสทช ได้แนะนำวิธีการติดตั้งกล่อง Set Top Box โดยขอแนะนำให้ประชาชนติดตั้งสายอากาศรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแบบภายนอกอาคาร หรือสายอากาศแบบก้างปลา เพื่อประสิทธิภาพในการรับสัญญาณดิจิตอลทีวี พร้อมทั้งแนะนำให้หันทิศทางของสายอากาศให้ถูกต้อง โดยการใช้ระบบตรวจสอบพื้นที่ครอบคลุมสัญญาณทีวีดิจิตอลหรือ ดี ที วี Service Area ของสำนักงานกสทชช่วยในการหาทิศทางในการรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิทัลเพื่อจะได้ทำการติดตั้งสายอากาศในตำแหน่งที่เหมาะสมและรับสัญญาณได้ดีที่สุดค่ะ สำหรับระบบตรวจสอบพื้นที่ครอบคลุมสัญญาณทีวีดิจิตอลหรือ ดี ที วี Service Area ของสำนักงานกสทช สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆค่ะ ถ้าระบบ iPhone หรือ iPad สามารถดาวน์โหลดผ่าน App Store โดยค้นหาคำว่า ดี ที วี Service Area สำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่และแท็บเล็ต ระบบปฏิบัติการ Android สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store โดยค้นหาคำว่า ดี ที วี Service Area แล้วติดตั้งตามปกติ นอกจากนั้นยังสามารถใช้งานได้ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุด แนะนำให้ใช้เสาอากาศรวมในการรับสัญญาณค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมดิจิทัลทีวีนะคะ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช ด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไร ติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไป
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะยังคงอยู่กับท่านผอ.จิตสถาค่ะกับความสำคัญของการลงทะเบียนซิมนะคะท่านอยากให้ท่านผอ.ค่ะเน้นย้ำในเรื่องของการลงทะเบียนซิมว่าลงทะเบียนซิมนั้นมีความสำคัญอย่างไรคะ
ค่ะทุกคนมาร่วมใจกันลงทะเบียนนะคะมีความสำคัญแน่นอนแล้วทุกท่านจะได้จะได้เห็นประโยชน์จากตรงนี้นะคะไม่ช้าก็เร็วในสิ่งที่จะได้เห็นประโยชน์ในทันทีทันใดก็คือในการรักษาสิทธิ์ในการใช้บริการของตนเองนะคะในการที่ว่าเวลามีปัญหาเราก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปเรียกร้องสิทธิ์กับผู้ให้บริการได้โดยทันทีและด้วยความที่สะดวกมากนะคะกับสิ่งที่จะเห็นประโยชน์ในระยะยาวของประเทศชาติก็คือว่าจะทำให้สังคมเราเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะความมั่นคงปัญหาความมั่นคงปัญหาต่างๆที่เราพบเห็นในปัจจุบันจากการนำเอาเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้ในทางที่ไม่ชอบก็จะถูกแก้ไขปัญหาลงนะคะอันนี้อาจจะขอเพิ่มเติมให้ทาง ท่านผู้ฟังทางบ้านนิดนึงนะคะว่าลงทะเบียนซิมนี้ไม่จำทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าข้อมูลที่เรารับในการลงทะเบียนนั้นจะถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัยนะคะทุกข้อมูลที่มีการลงทะเบียนจะถูกส่งตรงมาเก็บที่สำนักงานกสทช.แล้วก็ส่งไปให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายนั้นจัดเก็บโดยตรงจะสังเกตนะคะในแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเนี่ยจะคำนึงถึงสิทธิแล้วก็ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการได้อย่างดีแล้วก็เพราะว่าทุกบัตรประชาชนที่มีการถ่ายในแอปพลิเคชันสองแชะเนี่ยจะมีการคาดลายน้ำเอาไว้ว่าบัตรประชาชนนี้ใช้สำหรับการลงทะเบียนซิมการ์ดหมายเลขนี้กับร้านค้าใดใดๆเอาไว้เพื่อที่คราวหลังเวลาที่เราจะมานำมาตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นการปกป้องรักษาความลับข้อมูลของผู้ใช้บริการด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะปลอดภัยแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลไปอ่ะท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านผอเชิญชวนหน่อยค่ะท่านใดที่ตอนนี้รับชมอยู่แล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมอยากให้ท่านผอเชิญชวนคุณผู้ชมออกมาลงทะเบียนซิมกันเลย
ปลอดภัยค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะไม่ต้องรอจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะรีบทยอยมาลงทะเบียนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเนี่ยเรารอจนถึงวันสุดท้ายช่วงนั้นก็อาจจะทำให้การให้บริการของทุกจุดหน่วยบริการเนี่ยเกิดความไม่ค่อยสะดวกและทำให้เรารอคิวนานนะคะรักษาสิทธิ์ของท่านในวันนี้แล้วก็ช่วยดูแลสังคมให้ปลอดภัยร่วมกันค่ะแล้วก็อาจจะมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไปทางน้องๆทางบ้านนะคะทางสำนักงานกสทช.เองก็มีการส่งเสริมให้การใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตเยอะมากก็อยากจะฝากไว้ว่าในการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะสื่อใดๆก็ขอให้ใช้ด้วยความรอบคอบนะคะใช้ด้วยการสร้างสรรค์ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือว่าไม่เข้าใจในคอนเทนต์บางอย่างซึ่งอาจจะเกิดจากการล่อลวงต่างๆนานาเนี่ยก็ให้ปรึกษาทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูที่โรงเรียนได้นะคะก็อยากสนับสนุนให้มีการใช้อย่างระมัดระวังที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราได้เรื่องราวที่น่ารู้น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมจริงๆในเรื่องของการลงทะเบียนซิมนะคะแต่ว่าเรื่องราวน่ารู้ต่างๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะท่านผอค่ะฝันให้ไกลไปถึงในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารและจัดการเลขหมายโทรคมนาคมท่านผอจิตสถาศรีประเสริฐสุขค่ะขอบพระคุณค่ะท่านคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะท่านผอจิตสถานดิฉันอีฟชลทิศต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง